ค่ะมิติโลกว่าด้วยเรื่องของปลูกรัก ปลูกใจปลูกต้นไม้เพื่อแม่เนี่ยนะคะเราคุยกันกับดร.ชฎิล นิ่มนวลนะคะในฐานะที่เรียกว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องเกษตรและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของไม้ผลเรื่องของพืชยืนต้น
ครับ
นะคะทีนี้การปลูกพืชยืนต้นเนี่ยบางทีมันใช้เวลานาน
ครับ
คนก็จะแบบ นะยิ่งเป็นไม้ผล
ครับ
หรืออะไรอย่างเงี้ยเนี่ยนะคะแท้ที่จริงเนี่ย
ต้องรอต้องอดใจรอ
มันต้องรอทีนี้ที่จริงแล้วเนี่ยมันฝึกนะ
ครับ
การปลูกไม้ยืนต้นเนี่ยมันฝึก
ครับ
ให้เราใส่ใจ
ครับจิตใจละเอียดอ่อนละเมียดละไมประณีต
ถ้า ใช่ ใช่ นะคะ
ในการทำ
มันมีดิน
น้ำ
น้ำฟ้าป่าสมบูรณ์
ครับ ครับ
ได้เนี่ยนะคะมันมีป่าในเมืองกับป่าจริงๆ
ครับ มันสร้างได้หมดเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคนเราเนี่ย เราอยู่ในบ้านเนี่ยถ้าเราจะไปปลูกป่าเหมือนคนอื่นเขาเนี่ยเราบางทีเราไม่มีโอกาส
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นการปลูกป่าก็มันปลูกไม้ยืนต้นเนี่ยในบริเวณบ้านถ้าเรามีบ้านเล็กๆเราก็ปลูกได้ถ้ามีเนื้อที่เพิ่มขึ้นเราก็ปลูกให้มันเยอะถ้าเราอยู่กับต้นไม้อ่ะเชื่อนะครับในหลักวิทยาศาสตร์มันก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กลางวันมันก็คายก๊าซออกซิเจนอยู่แล้วใช่ไหมมันก็เราก็ได้
ก็ทำให้อากาศรอบบ้านเราดีขึ้นใช่นะคะทีนี้เรื่องแรกเลยคือเรื่องดิน
ครับ ดีด้วยใช่ไหม ครับ
เนี่ยนะคะการที่เราจะปลูกป่าหรือปลูกพืชยืนต้นเนี่ยเราต้องมีความรู้เรื่องดิน
ต้องมีความรู้เรื่องดินเพราะว่าดินโดยปกติเนี่ย
ยังไงบ้าง
คนไทยที่เราปลูกต้นไม้เนี่ยเราก็เชื่อตามกันมาว่าเวลาจะปลูกต้นไม้ต้องซื้อปุ๋ยวิทยาศาสตร์มาใส่ใช่ไหม
เออใช่
สูตรเสมอ15 15 15 ใช่ไหม
เอ้ยแต่สมัยบ้านนอกเราอะแถวราชบุรีก็ใช่สุพรรณก็ใช่เนี่ย
ใช่ สมัยก่อนไม่ใส่ปุ๋ย
เราไม่รู้ใส่ปุ๋ยเลยเราไปเอาขนดินขุยไผ่อะ
ไม่ได้ใส่ปุ๋ย ครับ
ดินที่โคนต้นไผ่อะแล้วเราก็เอามาปลูกต้นไม้
บ้านผมไม่เคยใส่ปุ๋ยเลยเพราะว่าสมัยก่อนเนี้ยน้ำท่วม
เออ ค่ะ
ท่วมแล้วก็ท่วมขังอยู่ประมาณ2 เดือนเพราะฉะนั้นก็ขนเอาตะกอนมาทักถมกันพอ2 เดือนเนี่ย
ค่ะ ที่บ้านท่วม6เดือน
ครับเออ
สุพรรณบุรีท่วม6 เดือน
ดังนั้นตะกอนพวกนี้ก็คืออาหาร ทั้งอาหารหลักอาหารรองอาหารเสริมของพืชทั้งนั้น
นี่เรารู้โดยธรรมชาติเลยนะเพราะเราใช้ชีวิตอยู่กับมันอย่างเงี้ยเนี่ยนะคะทีนี้เรื่องดินเนี่ยก็สำคัญเดี๋ยวนี้คนจะปลูกต้นไม้ต้องไปซื้อดิน
ครับ ครับ ครับ
อะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆถ้าเด็กบ้านนอกเนี่ย
ใช่ ถ้ารู้ถ้าเข้าใจก็ไม่ต้องก็ใช้ดินที่มีอยู่
ก็จะเข้าใจก็จะรู้เลยว่าจริงๆใช้ดินที่มีอยู่และขณะเดียวกันก็รู้จักว่าดินดีดินดีสีดำหรือสีเข้มหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ครับอืม ครับ
อันนี้เป็นอะไรนะเป็นจิตวิญญาณคนไทยใช่ไหมคะ
ครับแล้วก็ต้องค่อยๆเรียนรู้แล้วก็สร้างประสบการณ์เพื่อที่จะ
อืม
สังเกตว่าโอเคดินที่ต้นไม้มันขึ้นเนี่ยมันเป็นดินแบบไหนและต้นไม้ที่ตายเนี่ยอยู่รอบๆเนี่ยมันเป็นดินแบบไหนใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วน้ำ
น้ำเหมือนกันถ้าเกิดทำอะไรก็ตามทีถ้าเกิดทำที่เกี่ยวกับเกษตรหรือทำอยู่ที่บ้านเนี่ยน้ำคือหัวใจสำคัญอย่างที่พระบาทสมเด็จพูดถึงเรื่อง
ค่ะ
เรื่องเกษตรพอเพียงที่ก็ต้องมีน้ำอย่างน้อย
ค่ะ
30%
ใช่นะคะทฤษฎีใหม่
ในการ ครับ
ค่ะ
อันนี้ถูกต้องมากเลยืเป็น
ก็ค อในเรื่องการเกษตรเนี่ยหนีไม่พ้นเรื่องน้ำไม่ว่าพืชหรือสัตว์
ครับ หัวใจเลยครับ
หัวใจคือน้ำค่ะ
ครับแล้วก็น้ำเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญทำไว้เยอะไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
อืม
อย่าง <coughs> ทุกวันนี้เพราะเราคิดว่าทำน้อยพอมันมีปัญหามันก็เลยไม่มีแหล่งรองรับแต่ถ้าเกิดเราทำไว้เยอะเนี่ยสมมติมันเหลือเนี่ยเรายังสามารถเอาไปใช้ทั้งอุปโภคบริโภคใช้ทางด้านการเกษตรได้อย่างสบายแล้วก็ใช้ได้ทั้งตลอดปี
อืม ค่ะทีนี้ฟ้าเนี่ยมันหมายถึงอะไรแน่ สิ่งแวดล้อม
หลาย มีสิ่งแวดล้อมที่เกี่ยวข้องกันหมดเพราะว่าฟ้าประกอบด้วยอากาศ
อืม
ประกอบด้วยเรือนชั้นกระจกต่างๆซึ่งเกิดจากมนุษย์ที่ทำนี่แหละ
อืม ใช่
ในกรุงเทพเนี่ยเราจะเห็นชัดเจนเลยว่า
นะคะ ระหว่างประเทศก็มีการรณรงค์ให้ลดการคาร์บอนการเพิ่มคาร์บอนในอากาศเริ่มอะไรเลย
รถเยอะแยะ ครับ ครับ ใช่ รถ เนี่ย พวกอุตสาหกรรมรถเนี่ยต่อไปในปีหน้าเนี่ยราคาก็จะเพิ่มขึ้นเพราะว่า
ค่ะ
เขาก็จะมาจำกัดเรื่องของการ
ใช้น้ำมันปล่อยก๊าซ
ปล่อยก๊าซ
เนี่ยนะคะ
อันนี้ก็เกิดกระทบหมด
ดินน้ำฟ้าแล้ว
ครับสำคัญหมด
ทีนี้ จะทำให้ป่ากลับมาสมบูรณ์ได้ยังไงเราไปเห็นภาพ ป่าเขาหัวโล้น
ครับ
เนี่ยนะคะ
นี่ถ้าเกิดความรู้สึกผมถ้าเกิดคนไทยเราเนี่ย60กว่าล้านคนเนี่ยเอาแค่วันเอาแค่เดือนละต้นเท่านั้นน่ะ
อืม อืม
ไม่เกิน5ปีก็กลับมาผสมบูรณ์เหมือนเดิมแล้ว
ที่จริงเรามารณรงค์กันไหมคือปลูกต้นไม้กันคนละต้น
ครับ
นะปลูกต้นไม้กันคนละต้นสมมุติบ้านเราเป็นทาวน์เฮาส์
ครับ
เราก็ปลูกต้นไม้
ครับเอา
ในวงนี้นั่นก็ได้ <laughs> เออ
ถังวงมาแล้วก็เอาดินใส่แล้วก็ปลูก
ก็ได้นะคะ หรือปลูกต้นไม้เลื้อยก็ได้ใช่ไหมคะ
ครับ ต้นไม้ยืนต้นต้นผลไม้ต่างๆเนี่ยปลูกแล้วไม่ใช่เราได้ต้นไม้อย่างเดียวได้ผล มาทานแล้วได้ผลฝากพรรคพวกเพื่อนฝูงด้วยซ้ำไป
ใช่ นะคะ
ยิ่งรู้จักวิธีการปลูกผมยกตัวอย่างง่ายๆสมมุติเราจะปลูกมะม่วงอย่างเงี้ยใช่ไหมปีกว่าๆ2 ปีก็
ค่ะ เรามารณรงค์ปลูกมะม่วงกันบ้านละต้นกันดีกว่าไหม
ครับ จริงๆมะม่วงเนี่ยมันเป็น ไม้ยืนต้นที่มีทุกหัวไร่ไปนา
ค่ะ
ทุกบ้าน
ค่ะ
มีหมดแต่ยิ่งบ้านนอกเนี่ยมีทุกบ้านแล้วก็ปลูกตำคันปลูกใช้กันลมใช้กันอะไรทุกอย่าง
อืม ใช
แล้วก็ผลผ่ลิตที่ได้มาก็ เอามารับประทานกันฝากเพื่อนฝูงเหลือก็เอาไปขาย
อืมนะคะที่จริงพื้นที่ในเมืองกับต่างจังหวัดอาจจะต่างกัน
อาจจะต่างกัน
ทีนี้บ้านนอกเนี่ยจะมีที่ให้เยอะ
ครับ
ใช่ไหมคะแล้วเด็กบ้านนอกก็จะได้เปรียบเหมือนกันนะเพราะว่าเราก็จะใกล้ชิดกับต้นไม้
ครับ ครับ
แล้วเราก็รู้ว่าเรารู้คุณค่าของต้นไม้มากทีนี้เด็กในเมืองเนี่ยอาจจะมีน้อย
ครับ ครับในบ้านก็ทำได้
ในแง่นั้น อืม
ในบ้านก็ทำได้หน้าบ้านก็ทำได้รั้วบ้านก็ทำได้ใช่ไหมทุกที่ทำได้หมดเทอเรสก็ทำได้ดาดฟ้าก็ทำได้ใช่ไหมเพราะว่าถ้าทำขึ้นมาเนี่ยเราอย่าลืมนะว่าสมมติเราอยู่ตึกแถวเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
ทุกตลอดระยะทางเนี่ยเป็นตึกแถวหมดเพราะฉะนั้น
อืม
เวลาแดดส่องลงมาเนี่ยมันก็จะระอุระอุแล้วมันก็พัดเข้าไปมันก็จะร้อนเราลองปลูกไม้เลื้อยดูปลูกไม้ยืนต้นบ้างเล็กๆน้อยๆเนี่ยเราจะรู้สึกทันทีว่ามันเย็นขึ้น
อืม ค่ะ อ่า มันดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยนะคะออกมาก็
มันดีขึ้นทันทีเลยครับ
สังเกตว่าเวลาไปต่างประเทศอะค่ะในยุโรปหรือในยุโรปเนี่ยส่วนใหญ่เมืองเขาก็เล็กๆใช่ไหมคะแต่เขาก็จะปลูกต้นเล็กต้นน้อยต้นอะไรเต็มไปหมดเลย
ครับ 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 อืม
อันนี้เนี่ยนะคะก็คือมันเหมือนปลูกรักอะปลูกหัวใจทีนี้กลับมาดูบอกว่า เร็วๆเนี่ยอย่างในภาพเนี้ยเราก็เราเห็นเราจะคุ้นเคยว่า
ครับ
ต้นไม้ที่มันเขียวขจีมันให้ความรู้สึกที่ดียังไงแต่ทีนี้
ครับ
วันสองวันเนี่ยมันก็มีเรื่องภาพเข่าหัวโล้น <laughs> อย่างเงี้ยนะคะเข่าหัวโล้นแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะ มันเกิดขึ้นได้ยังไงอ่ะบ้านเราเป็นนโยบายการเกษตรที่ผิดทางไหมอย่างนั้นน่ะ
มันไม่ผิดทางหรอกครับคือมันเป็นนโยบายการเกษตรอะผมก็ว่าบางทีมันก็ดีแหละแต่ว่ามันมีบริษัทหลายบริษัทที่เห็นแก่ตัวเกินไปใช่ไหมบางทีไปส่งเสริมไอ้สินค้าเกษตรบางอย่างจนแบบว่า
ค่ะ
คือจะต้องการปริมาณเยอะเพราะถ้าเกิดไปตั้งโรงงานแล้วเนี่ยชุมชนตรงนั้นใช่มันไม่คุ้มทุนคือคิดในแง่ธุรกิจยันตรงนั้นเนี่ยก็จะถูก
ไม่คุ้มทุนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะอืม อืม
ก็ เกษตรกรที่อยู่บริเวณนั้นเนี่ยก็ลุกป่าขึ้นไปเรื่อยๆ
ค่ะ
จากต้นไม้ใหญ่ก็ไปตัดแล้วก็ปลูกต้นไม้
อ๋อ
ล้มลุกขึ้นมาแทนยันสิ่งเหล่านี้แหละก็คือตัวสำคัญเลยที่ทำให้โลกต้องเปลี่ยนแล้วก็อากาศเปลี่ยนฝนเปลี่ยน
อ๋อ ค่ะ อืม
แดดเปลี่ยนทุกอย่างเปลี่ยนหมดนี่คือ
อืม
ต้นเหตุสำคัญเลย
ค่ะทีนี้อันหนึ่งเนี่ยเรามีประสบการณ์กับการที่
ครับ
เราไปดูเพื่อนบ้านเรารอบบ้านแล้วก็เพื่อนบ้านเราที่มีความอุดมสมบูรณ์ในการรักษาป่ารักษาต้นไม้อย่างยกตัวอย่างเช่นอย่างในภาพเนี่ยอย่างยกตัวอย่างเช่นในภูฏานเนี่ย
ครับ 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 ครับ
ป่าไม้เขาเพิ่มทุกปีแต่ขณะเดียวกันเขาก็เป็นพืชเป็นประเทศเกษตรนะและเป็นเกษตรอะไรอะเกษตรอินทรีย์ด้วย
ครับ ครับ
ทำไมเขาทำได้นะคะแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยเขาก็ยังรักษาต้นน้ำรักษาต้นไม้ได้
ครับ ป่าไม้ถ้าต้นน้ำดีต้นน้ำดีต้นแล้วก็ป่าใหญ่อยู่ในต้นน้ำเนี่ย
คน ค่ะ
รับรองน้ำไม่ขาดแน่นอน
อ๋อ
เออ
นะคะทีนี้ แหล่งเนี่ยคือเราจะได้เห็นเลยบอกว่า เมืองเกษตรเนี่ยก็หนีไม่พ้นนะคือดินน้ำฟ้าแล้วก็ต้นไม้ใช่ไหมคะจะเป็น
ครับ ต้นไม้ครับ
ไม้เล็กอย่างเช่นบ้านเราทำนาเป็นทุกคนรู้จักประเทศไทยว่าเป็นไลซ์แลนด์อย่างเงี้ยเนี่ยนะคะออกมาและขณะเดียวกันเนี่ยคนทั่วโลกก็ยอมรับนับถือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวว่าท่านเป็นเอกทัคคะทาง
ครับ ครับ น้ำ
น้ำเลยเนี่ยนะคะในเรื่องน้ำเนี่ยต้องพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเลย
ทฤษฎีท่านเป็นทฤษฎีที่ทั่วโลกนำไปใช้หมด
ยอมรับใช่แม้กระทั่งสหประชาชาติเองเนี่ยนะคะ
ครับ
FAO
ครับ
เนี่ยนะคะออกมา ทีนี้เรากลับมาดูว่า มันเกิดขึ้นได้ยังไงเรื่องเขาหัวโล้นและเราจะแก้ยังไง เราจะปลูกรักปลูกใจปลูกต้นไม้กันเพื่อให้ประเทศไทยกลับมาอุดมสมบูรณ์เหมือนเก่า
เขาหัวโล้นเนี่ยเกิดจาก ระบบพืชเศรษฐกิจที่จะต้องนำมาไปใช้เนี่ยถ้าเกิดเราปรับแก้เรื่องของ
อ่า
พืชเศรษฐกิจเนี่ยให้มันมีความผสมผสานกัน
อืม
จากที่เป็นไม้
พืชเดียวอย่างเดียว
พืชเดี่ยวเชิงเดี่ยวอย่างเดียวเนี่ยเราเอาเป็นพืชไม้ยืนต้น
กลายเป็นพืชผสม อ่า
เช่นตามคัน ใช่ไหมตามถนนตามคันเนี่ยเราปลูกไม้ยืนต้น
ไม่ ก็อย่างสมัยเราเด็กๆอ่ะ
ใช่
นาข้าวหรือแม้กระทั่ง ไร่อ่ะไร่ของปู่ย่าตายายเนี่ย
ครับ ครับ
มีต้นไม้เป็นคันหมดเลยเป็นแนวหมดเลยต้นตะโก
มีต้นไม้เป็นคันหมดเป็นคันหมด ครับ
ต้นตะขบ
ครับ
ต้นที่เราเชื่อไหมคะคุณผู้ชมเราเพิ่งไปประเทศเพื่อนบ้านเราแล้วเราเห็นตะขบเต็มไปหมดเลย
ครับ เต็มไปหมด เต็มไปหมด
นะคะแล้วตอนเด็กๆเนี่ยบ้านเราตะขบเยอะมากทั้งตะขบตะกู
ครับ
ต้นโหเยอะแยะหมดเลย
เอาแค่ตะขบหนึ่งต้นเนี่ยคุณค่าของตะขบหนึ่งต้นที่เรามองว่ามันไม่เหมือนไม่มีประโยชน์เนี่ย
นะ เออ ค่ะ
ร่มใบที่มันออกมาเป็นคล้ายๆเป็นร่มนะมันกางออกมา
มันกลางเลยนะมันแผ่ เลย
แค่กางอย่างเดียวเนี่ยมันก็ลดไอ้นะความชื้นที่อยู่ในพื้นดินเนี่ยที่จะระเหยออกไปเนี่ยทำให้เกิดแผ่นดินเนี่ยชุ่มชื้นเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็ได้มหาศาลแล้ว
โอ้
เห็นไหมฮะเพราะว่าหนึ่งต้นนี่ตะขบหนึ่งต้นเนี่ยก็จะแผ่เหมือนกับร่ม
ใช่
บะร่มก้านใหญ่ๆ
อืม
ที่ตั้งตระหง่านอยู่เลย
เออเราไปเห็นต้นตะขบมีทุกบ้านเลย
มีทุกบ้าน
ที่เขมรนี่มีทุกบ้านเลย
มีทุกบ้านครับ
แล้วก็ในพม่าเนี่ยมีต้นมะม่วงทุกบ้านมะม่วงแทงตะลองมะม่วงอะไรเนี่ยทุกบ้านเลยแต่บ้านไทยหายไป
ทุกบ้าน ครับสมัยก่อนตอนที่สมัยผมอายุสัก10 ขวบเนี่ยผมเดินทางไปซื้อมะม่วงตามที่จังหวัดราชบุรีในคลองดำเนินเนี่ยซึ่งเป็นคลองยาวมาจนถึงกรุงเทพเนี่ยนะฮะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ก็ในแต่ละคลองซอยเนี่ยก็จะมีสวนเขาเรียกสวนเตียนก็จะปลูกพวกพริกบ้างมะเขือบ้างแล้วก็ปลูกพวกผักบ้าง
อืม ค่ะ
แต่ที่คันเนี่ยจะปลูกมะม่วงเต็มไปหมดรอบคันเลย
อืม อืม
เห็นไหมจะต้นมะม่วงนี่ก็จะเป็นต้นที่ต้นไม้ยืนต้น
มะม่วงเลยเป็นไม้ร่วม
เป็นไม้ร่วม
ไม้ร่วม
ทุกสวนจะต้องมีหมด
มีหมด
มีหมดใช่ไหม
เหนือกลางออกใต้มีมะม่วงรู้จักทุกคนรู้จักมะม่วงหมดเลยเป็นพืชเขาเรียก
ครับ
common tree เลย
ครับฉะนั้นเมื่อ40-50 ปีที่แล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าฝนเนี่ยตกต้องตามฤดูกาลแล้วก็น้ำเนี่ยก็จะมา
ใช่
ตกตรงทุกปีอ่ะใช่ไหม
มา ใช่หน้าสัก สิงหากันยานี่หน้าน้ำแล้วเริ่มแล้วตุลานี่ก็น้ำไหลบ่าลงมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็ไปไล่จับปลากัน
ใช่ ใช่ นะ ใช่
เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว
เดือน11น้ำนองเดือน 12 น้ำเต็มตลิ่งใช่ไหม
ใช่เดือน 12 น้ำจะ <laughs> เต็มตลิ่งใช่
เพลงเพลงเก่าๆก็ไอ้นี่คือ
ใช่หมดเลยนั่นมันสะท้อนวิถีชีวิตเลยใช่ไหมคะอันเนี้ยทีนี้
ครับ
เราได้เห็นว่าการเกิดเขาหัวโล้น
ครับ
การเกิดพืชเชิงเดี่ยวนะคะแล้วมันก็ไม่ได้เกิดเฉพาะในประเทศไทยทางตอนกลางตอนเหนือนะคะที่มีการโพสต์ภาพกัน
ครับ นี่ ครับ ครับ ครับ
เราไม่อยากเจอปัญหาลิขสิทธิ์เราเลยไม่ได้โชว์มากแต่ว่ามันอยู่ในหัวใจคนไทยแล้วทุกคนตระหนกมากว่ามันเกิดเช่นนี้กับประเทศไทยได้อย่างไรก็ดร.ชนินมาเล่าให้ฟังแล้วว่า
ครับ ครับ ครับ
มันเกิดในเพื่อนบ้านเราด้วยนะคะแล้วตอนนี้เนี่ย
ครับ ทั้งหมดแล้วตอนนี้คือมันเป็นระบบธุรกิจที
ทำลายตั่วเองไหมอย่างเงี้ย
มุ่งผลประโยชน์จนแบบไม่มีแนวคิดที่จะช่วยดูแลรักษาเลยครับ
รักษาความยั่งยืนของแผ่นดินของผืนดินอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยนะคะ
ครับ คิดแต่เรื่องธุรกิจอย่างเดียวใช่ไหม
อาจจะเขาอาจจะรู้สึกว่าเขาไม่ได้ไปอยู่ตรงนั้นมั้งอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นลักษณะ อะไรนะทุนนิยมเกินไปอ่ะไปกอบโกยเกินไปอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยนะคะ
ทุนนิยมแหละ พูดได้เต็มปากว่าทุนนิยมแหละ ใช่คือทำธุรกิจจะต้องได้กำไรมหาศาล
ที่เราพูดอย่างเงี้ยเนี่ยเพราะว่าเราได้คุยกับเกษตรกรของเขาเราได้คุยกับเกษตรจังหวัดนะคะนี่ขนาดเพื่อนบ้านเราเขาพูดเลยเขาบอกว่า
ครับ ครับ
ทำไมเราปล่อยให้ ธุรกิจใหญ่เหล่านี้เนี่ยมาชักจูงให้เราไปผิดทาง
ครับ
เนี่ยนะคะเราสะอึกเลยและขณะที่ประเทศไทยเราทางตอนเหนือตอนล่างกับเหนือตอนบนเราจะได้เห็นว่าเกิดเขาหัวโล้นเป็น
ครับ ครับ
7-8 แสนไร่แล้วก็อย่างน่านอย่างไล่ลงมาจนกระทั่งถึงเลยเนี่ยนะคะ
ครับ
ออกมาเนี่ยถึงต้อง
ช่วงเลยเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยโอ้ก็ลุกป่ากันปลูกขิงกันเนี่ยโหมันเป็นหมื่นหมื่นไร่
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เขานี่ลุกกันทุกปี
โล้นไปเลยเนี่ยนะคะ
โล้นไปเลยแล้วมันเป็นป่า ต้นน้ำทางนั้น
ก็ต้องชักชวนกันนะคะว่า
ครับ
เราที่เป็นเจ้าของชุมชนในแต่ละตำบลในแต่ละหมู่บ้านในแต่ละอำเภอจังหวัดเนี่ยต้องช่วยดูแลผืนป่าของบ้านเรา
ครับ สร้างจิตสำนึกร่วมกันแล้ว
ใช่คือต้องรักการปลูก
ครับ
แล้วก็ใส่ใจ
ครับ
ไม่ให้คนมาทำลายสิ่งที่เราปลูกไว้ปู่ย่าตายายเราปลูกไว้เนี่ยนะคะออกมานะคะก็อันนี้ก็คือให้เห็นว่าการปลูกพืชยืนต้นแม้แต่มะม่วงต้นเดียวหรือแม้แต่
ครับช่วยกันดูแล ครับ ครับ ตะขบต้นเดียว
ตะขบต้นเดียวเนี่ยนะคะก็สามารถทำให้เกิดความร่มเย็น
ครับ ครับเกิดความชื้น
ได้ รักษาดินเกิดความชื้นก็คือน้ำ
ครับ
แล้วก็ทำให้ฟ้าคือสิ่งแวดล้อมดีเนี่ยนะคะแล้วก็มันเหมือนป่าสมบูรณ์กลับเข้ามานะคะ
ครับ ครับ ร่วมมือกันใช่ไหมคนละ
คนละต้น
คนละต้นแล้วก็เดือนละสักสองสามต้นเนี่ยผมว่าปีหนึ่งเนี่ยได้คนหนึ่ง10ต้น
ค่ะ ค่ะ
10 15ต้นเนี่ย60กว่าล้านเนี่ย
ค่ะ
ไม่เกิน5 ปี ผืนป่ากลับมา
นะคะ พื้นป่ากลับมาฉันอยากจะรณรงค์ว่า ปลูกมะม่วงกันเถอะ
ครับ
นะเพราะว่าอะไรรู้ไหมคนไทยเนี่ยคุ้นกับมะม่วง
ครับ
เกิดมาตอนเล็กเราก็กินมะม่วงใช่ไหมคะแล้วก็ต้นมะม่วงก็เป็นไม้ยืนต้น
ครับ พุทธกาลน่ะตั้งแต่สมัยพุทธกาลมาแล้วใช่ไหม
ใช่ตั้งแต่พุทธกาลเลยนะคะและขณะเดียวกันเนี่ยนอกจากมันให้ผลกินด้วยมันให้ร่ม
ครับ
มันให้อะไรทุกอย่างแล้วเนี่ยมันยังให้เราได้ฝึกในการรักการปลูก
ทุกอย่าง ครับ
แล้วก็ใส่ใจกับการดูแลต้นไม้เพราะถ้าไม่ดูมันก็ไม่ออกลูก
มีวินัยแล้วก็มีความละเมียด ละเอียดอ่อนในการที่จะดูแลเขา
ค่ะ
ถ้าจะทำให้เขาออกลูกจะต้องทำยังไงจะดูแลกันยังไงจะตัดแต่งกิ่งยังไงจะดูแลทำให้เขาทรงพุ่มสวยยังไง
ใช่ ค่ะ ค่ะ
ที่สุดแล้วออกมาเป็นผล
ค่ะ
ให้เราได้ชื่นใจ
ค่ะ
กินไม่หมดขายต่อได้
ค่ะทีนี้ ในห่วงตรงนี้ที่เราพูดถึงเรื่องการปลูกพืชยืนต้นเพื่อรักษาดินเพื่อให้สร้างน้ำเพื่อให้ฟ้าอุดมสมบูรณ์และกลับมามีป่าน้อยๆก็ยังดีเนี่ยนะคะอันนี้คือคำตอบในการจะฟื้นฟูป่า
ครับ ครับ
นะคะทีนี้ไอ้ป่าผืนใหญ่ที่เป็นป่าจริงๆที่ถูกทำลายไปเนี่ย
เป็นโครงการของรัฐบาลที่จะต้อง
ก็คงจะเป็นโครงการของรัฐบาลที่จะต้องทำแต่ป่าในหัวใจป่าในบ้านป่าในชุมชนเนี่ยนะคะเราเนี่ยสามารถทำได้
ครับ ครับ ติดตัวเรา ทำได้ ครับแม้แต่ถนนใช่ไหมก็รณรงค์ได้ใช่
ดร. ชนิน ค่ะ สองข้างถนนเออใช่ใช่
ก็รณรงค์ได้อาจจะปลูกทองกวาวอาจจะปลูกไม้ยืนต้นต่างๆที่
ใช่ตอนนี้นะคะเรากำลังทำศึกษากำลังวิจัยกันอยู่ว่าสองฟากถนนเนี่ยมันมีไม้
ครับ ครับ
ไทย
ครับ
ไม้อะไรบ้างที่สามารถปลูกสองฟากฝั่ง
ครับ
ถนน
อืม
แล้วทำให้เกิดร่มเย็นแล้วประเทศไทยเนี่ยบอกไว้เลยนะคะว่าคนเนี่ยเขามาดูบ้านเรา
ครับ
นะคะเพื่อนบ้านเราเนี่ยแล้วก็จีนเอยหรืออะไรเนี่ยนะคะสิงคโปร์ทั้งหลายแหล่เนี่ยเขามาดูบ้านเรา
ครับ ครับ
มันมีต้นอะไรบ้างที่เป็นไม้ไทยแล้วผู้คนอยากได้แล้วผู้คนเขาก็รู้ว่าเฮ้ยมันเยอะมากในบ้านเรา
ครับอินทนินพวกอินทนินตระกูลอินทนินก็ได้หมดพวกทองกวาวพวกหางนกยูง
อินทนิน นะคะ ทองกวาวหางนกยูง
เออได้หมดอ่ะเออ
แล้วก็ไม้สีเหลืองราชพฤกษ์ต้นคูณ
ครับ ราชพฤกษ์ อะไรพวกเนี้ย
พวกเนี้ย
คือมีอยู่เนี่ยของเราเนี่ยแปลกอย่างเวลาเราจะขยายถนนเราล้มไม้
เราตัดไม้
ต่างประเทศเนี่ยเขาล้อมไม้
เออ
พอเขาจะย้ายถนนเขา
บางทีเขาเลี่ยงถนนเลย
เออ เขาล้อมแล้วเขาก็ยกออกไปปลูกใหม่แต่ของเรานี่ตัดหมดแล้วก็ปลูกต้นเล็กๆกว่าจะโต
อืม นี่ทัศนคติใหม่นะอันเก่าสมัยก่อนไม่ได้มีการอย่างนี้
ครับ ไม่มีครับ
ไหมคะเพราะว่าจากผลที่เราไปศึกษากันอยู่ขณะนี้เนี่ยเราเลยได้พบว่าโอ้โหนี่เรามีไม้เยอะมากเลยนะ
ครับ ที่เป็นเอกลักษณ์สำคัญของเมืองไทยเลยแหละ
ใช
และทุกค่นเนี่ยก็มาดูว่าเอ้ไม้พวกนี้มันจะเอาไปปลูกตามถนนไฮเวย์ได้ไหมไปปลูกตามถนนที่เชื่อมระหว่างเมืองหรือเป็นระยะไกลเลยได้ไหม
ค่ะ
นอกจากเป็นร่มแดดแล้วมันยังเป็น แบบคล้ายๆ
แนว
แนวให้มองเห็นระยะไกลว่านี่แบ่งแยกถนนแล้วก็เป็นร่มเป็น
แนวถนนแล้วก็เป็นร่มด้วยแล้วสวยงามอีก
ตอนกลางคืน ตอนกลางคืนก็บังแสงให้ด้วยนะฮะ
ใช่เลยเนี่ยนะคะค่ะก็เป็นหนึ่งในยุทธวิธี <laughs> ใช่ไหมคะที่จะทำในการฟื้นฟูป่านะคะเราเนี่ยจั่วเอาไว้ว่าปลูกรัก
ครับ ครับ
ก็คือรักการปลูก
ครับปลูกด้วยใจ
นะคะปลูกใจก็คือต้องใส่ใจต่อการปลูกเมื่อปลูกแล้วก็ต้องใส่ใจ
ครับ ครับดูแล
ต่อการที่จะปลูกที่จะดูแล
ครับ
แล้วมาปลูกต้นไม้เพื่อแม่แต่จริงๆแล้วเนี่ย
ครับ
ไม่เพียงแต่เพื่อแม่
ครับ
แต่ว่าจากคำขวัญวันแม่จะได้เห็นแล้วว่าท้ายของคำขวัญก็คือทำให้ป่าอุดมสมบูรณ์กลับคืนมา
ครับ ครับ สมบูรณ์ ไว้ ให้ใคร
ไว้ให้ใครไว้ให้ลูกให้หลาน
ครับ
ยั่งยืนตลอดไป
ครับ
เนี่ยนะคะป่าเนี่ยจะสมบูรณ์ได้เนี่ยนะคะถ้าคนไทยของเราเนี่ยหันมาปลูกรักปลูกใจแล้วก็ใส่ใจกับการปลูกต้นไม้
ครับ
ให้มากขึ้นนะคะแล้วนอกจากนี้เนี่ยก็คงจะต้องดูแล
ครับ
ด้วยเนี่ยนะคะทีนี้ ประสบการณ์ดร.ชนินในฐานะที่เป็นเด็กบ้านนอกยิ่งเกิดราชบุรีในราชบุรีนี่เป็นจังหวัดเกษตรมากเลยเนี่ยนะคะ
ครับเกษตรครับ ที่บ้านก็ยังทำเกษตรอยู่
ไม่แล้วเดี๋ยวนี้เนี่ยทำไมราชบุรีก็ยังเป็นจังหวัดเกษตรที่ยั่งยืนมากเพราะอะไร
เพราะว่าทุกคนเนี่ยถูกฝึกมาตั้งแต่เด็ก
อืม
พ่อแม่ปู่ย่าตายายนี่ฝึกมาตั้งแต่เด็กเลยฝึกคือ คำว่าฝึกเนี่ยไม่ได้ฝึกแบบว่า รักลูกแล้วลูกไม่ต้องทำอะไร
ค่ะ
สมัยก่อนเนี่ยผมแล้วหยุดเสาร์อาทิตย์เนี่ยจะต้องลงไป ไดหญ้าแล้วก็ต้องไปเขาเรียกกัน ไปตัดมะพร้าวตัดไอ้ตะโงกมะพร้าวไอ้ที่ทางมะพร้าวเนี่ยแล้วก็มามัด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 แล้วก็ส่งไปขายให้เขาไป
อ่า ค่ะ
เขาเรียกไปเคี่ยวตาลเคี่ยวมะพร้าว
อืม ค่ะ
แล้วก็ต้องดูแลต้นไม้เนี่ยปลูกพ่อก็จะสอนให้ปลูก
อืม
คือต้นไหนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะไปหาต้นเล็กมาเพื่อจะมาแซมพอต้นใหญ่เนี่ยแก่มากเนี่ย
อืม ก็ต้องตัด
ก็ต้องตัดแล้ว
ก็ต้นใหญ่ก็โตต้นอีกต้นที่แซงขึ้นมาก็โตพอดี
ก็พอดี ก็เสริมกันพอดีแล้วที่บ้านเนี่ย
เออ
น่าสนใจมากเพราะว่าพ่อเนี่ยจะ ปลูกต้นไม้เนี่ย ทุกสายพันธุ์ทุกใครมีอะไรเนี่ยจะปลูกหมดจะมีลำไยจะมีเงาะจะมีมังคุดมีหมด
ส่วนผลไม้เลยอืม
มีมะม่วง มีทุกชนิดใช่ไหมแล้วก็ปลูกไปแล้วเวลาหน้าอะไรเนี่ยเราก็จะมี ผลไม้ทานทุกหน้า
ทั้งปีเลย
ทั้งปีเลยแล้วก็ร่มเย็นที่บ้านเนี่ยถ้าเกิดใครไปที่สวนเนี่ยมีแค่10กว่าไร่เนี่ยแต่ว่าอย่างกับป่าเลย
ว่างั้นเลย อืมอืมอืม
อย่างกับป่าต้นก็บางต้นนี่จะตกใจเลยก็70-80 ปีทั้งนั้นนะ ตั้งแต่สมัยคุณพ่อ
อืม ค่ะ
แล้วก็
ก็ยังรักษาไว้จนทุกวันนี้อืม
ครับ ทุกวันนี้ใช่ไหม แล้วพี่ชายมาจากอเมริกาเนี่ยก็จะมาสั่งไว้เลยบอกว่าห้ามตัด
ห้ามตัด
<laughs> ห้ามตัดบอกห้ามตัดเด็ดขาดมันจะโตจะใหญ่แค่ไหนไม่เป็นไรเพราะว่าไม่เน้นที่จะเก็บผลผลิตมาขายแต่ว่าเน้นเพื่อให้มันเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์ป่าผลไม้ป่า
<laughs> ค่ะ รักษาไว้ อืม
ต้นไม้ยืนต้นเดี๋ยวจะมีทุกพันธุ์ทุกชนิดแม้แต่ทองหลางยังไม่ให้ตัดเลยครับ
อืม เออเดี๋ยวนี้เด็กไทยไม่รู้จักแล้วต้นทองหลางเป็นยังไงเนี่ยนะคะใครที่กินกินเมี่ยง
ไม่รู้จักไม่รู้จัก
จะรู้จัก
ผมไม่ได้ถ่ายรูปมาให้มันมีต้นสะเดาสูงมากกว่า
เออ จะเดา100 ปี
50 เมตร
<laughs> อืม
แล้วมีผึ้งหลวง ขนาดใหญ่เนี่ยรังเนี่ยประมาณสัก2
เออ
เมตรอยู่บนยอดเลย
อืม ยังอยู่
ยังอยู่
เป็นที่พักของเขาอะใช่ไหมคะที่บ้านเราที่บ้านของอีฉันมี
ครับ
มะม่วงกะล่อน100 ปี
ครับ
ต้อง4 คนโอบยังอยู่ยังเก็บไว้อยู่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ยังอยู่ ครับ
อันเนี้ยคือสิ่งที่มันต้องปลูกฝังนะ
ครับ
คำว่าปลูกรักเนี่ยคือมันต้องปลูกฝังให้เราเนี่ยรักต้นไม้
ให้ ให้มีความรู้สึกเป็นจิตอยู่ในจิตสำนึกเลย
มัน พวกเราอาจจะได้เปรียบตรงที่ว่าเราโตมาเราเกิดมาเราโตมากับต้นไม้
ครับ
ใช่ไหมคะต้นไม้ต้นฝรั่งต้นมะม่วงต้นอะไรแถวบ้านเราเนี่ยมันบ้านเราต้องปลูกอยู่อย่างนั้นแล้วริมน้ำด้วยอะไรอย่างเงี้ยทีนี้พอมาวันนี้เนี่ย
ครับ ครับ
รัฐบาลก็พยายามจะบอกว่าเราจะฟื้นฟูป่า แต่จะฟื้นฟูยังไงถ้าไม่ คนไม่รักการปลูกคนไม่ใส่ใจในการปลูกต้นไม้
ครับ
แล้วต้นไม้เนี่ยจะเพื่อแม่หรือเพื่อลูกหลานเรายังไง ต้องเอาคนประสบการณ์เยอะ
ก็มันต้องเริ่มต้นที่ตัวเราละเราอย่าไปคิดว่าไปเริ่มต้นคนอื่นเราต้องเริ่มต้นที่ตัวเราว่า
ค่ะ ค่ะดูรายการวันนี้แล้วกับปลูกต้นไม้วันละต้น
ครับเราเริ่มต้นที่ตัวเราเนี่ยเราคิดว่าปลูกต้นไม้เนี่ยสิ่งที่ตามจากต้นไม้มาเนี่ยมันคือดินน้ำฟ้าใช่ไหม
คือ ป่าสมบูรณ์
ครับมันกลับเข้ามาพอกลับเข้ามาเนี่ย น้ำที่มันมาที่เราเห็นสมบูรณ์นั้นมันมาจากท้องฟ้ามันมาจากฝนเพราะฉะนั้นฝนเนี่ยถ้าเกิดต้นไม้มันเยอะเนี่ยมันก็ดึงเมฆให้มาอยู่บริเวณที่ป่า
ค่ะ อืม อืม
พอมันตกมันก็ไปสะสมอยู่บน ป่าต้นน้ำ
ค่ะ
แล้วมันก็ไหลมาให้เราบริโภคให้เราทำการเกษตรให้เราทำทุกอย่างเพราะเราต้องอาศัยน้ำเกษตรทุกตัวต้องอาศัยน้ำหมด
อืม ใช่ ค่ะ
ใช่ไหมแล้วส่วนที่ใครที่จะทำเกษตรเป็นเกษตร อาชีพเป็นเกษตรกรเนี่ยก็จะต้องกลับมาทบทวนตัวเองว่าวิถีชีวิตที่เราทำการเกษตรเนี่ยเราต้องคิดถึงเรื่องของดินเรื่องของน้ำเรื่องของฟ้าด้วยเพราะว่าผลกระทบต่อตัวพืชเกษตรที่เราเป็นอยู่เนี่ย
อืม
เราจะเห็นชัดเจนว่าตอนนี้คนได้ปลูกมะม่วงอย่างเมื่อ 2-3 เดือนที่แล้วเนี่ย ก็จะมีปัญหาเรื่องร้อน
ค่ะ
ไม่มีน้ำใช่ไหมแต่นี้หลายคนก็
ไม่มีน้ำ
มาปรารภกับผมผมก็ในเดือนนี้ผมก็เขียนบทความว่า ถ้าใครเร่งดอกเดือนนี้ ปลายปีรวยแน่
อืม
ใช่ไหมเราก็ดูของคุณราเชนเป็นตัวอย่าง
อืม ค่ะ
ตอนนี้คุณราเชนมีลูกมะม่วงเท่าสัก ก็เรียก ขี้แมงวัน
เม็ดก้อยอืม
ฉะนั้นเขาจะเก็บได้ ประมาณปลายเดือนพฤศจิกา
ค่ะก็ปลายปีแหละอืม
หรือปลายปีก็ขายคริสต์มาสใช่ไหม
ค่ะ ขายคริสต์มาสขายปีใหม่
เราไปที่จันทบุรีอาจารย์จะเห็นไหมฮะต้นลำไยที่กำลังออกดอก
ค่ะ ฮะ กำลังออกดอกเดี๋ยวนี้เนี่ยอย่าเข้าใจผิดนะคะว่าลำไยมาจากทางเหนือลำไยมาจากจันทบุรีเป็นส่วนใหญ่เลย
ครับ ครับ จันทบุรีตอนนี้ออกดอกติดผลเล็กๆแล้ว
อืม
งั้นนับต่อไปอีก7 เดือน ออก ผลจะเก็บเกี่ยวได้ตอนเดือนกุมภาพันธ์
ค่ะ
ถามว่า เก็บตอนกุมภาพันธ์เนี่ยขายช่วงไหน
อ่า
ช่วงตรุษจีน
ช่วงตรุษจีนพอดี
ฉะนั้นช่วงตรุษจีนเนี่ยคนที่จะขายช่วงตรุษจีนเนี่ยราคาอยู่ที่ 50-60 บาท
ค่ะก็ได้ราคาดี
ครับ รวยครับ
ค่ะ
<laughs> บอกได้อย่างเดียวว่ารวยครับ
นั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิเห็นไหมคะค่ะอันนี้คือคำตอบว่าการที่เราปลูกพืชยืนต้นและเราพยายามเน้นนะคะรายการของเราก็ส่งเสริมมากเลยการที่ ปลูกไม้ยืนต้นไม่ว่าจะมะม่วงผลไม้หรืออะไรก็ตามหรืออย่างน้อยที่สุดก็ปลูกไม้สักหนึ่งต้นในบ้านนะคะ
ครับ ครับ
เราพักสักครู่นะคะ <coughs> แล้วเดี๋ยวกลับมาในช่วงสุดท้ายค่ะ